ครับ ตัวรองสุดท้ายนะครับของอีเวนต์นี้นะครับเป็น เอ่อ special อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Kawakami Shusui Yonsai หกสิบสามจุดห้า เซน Female นะครับ ก็ตัวนี้เป็นปลาที่เคยได้ รางวัลโบตันไพรส์นะครับ หกสิบห้า เอ่อ หกสิบ หรือ หกสิบห้า ผมจำไม่ได้นะครับ เอ่อ All Japan ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปีที่แล้วนะ ไม่ใช่ปีล่าสุดนะครับ ก็ งานนี้ถือว่าพร้อมมากนะครับ ตัวนี้ลง หกสิบห้า บุชูซุยนะครับ ก็อยู่ในสายโบตันนะครับ ก็ชูซุยตัวนี้เนี่ยเป็นชูซุยที่ น่าจะดีที่สุดนะครับในชีวิตของผมเลยนะครับ รวมไปถึง แพงที่สุดด้วยนะครับ ผมเห็นแล้วผม เรียกว่าต้องต้องเอานะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงนะครับ ผมตามหา หกสิบห้า บุมาตั้งแต่ช่วงตุลาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาได้ตอนต้นปีนะครับ จากเว็บ auction นะครับของนาริตะนะครับ ก็ถือว่า เป็นปลาที่มีโปรไฟล์ดีนะครับ ได้โบตัน ในญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นชูซุยระดับโลกนะครับ แล้วก็ จริงๆมองปลาก็รู้นะครับว่าระดับโลกนะครับ แล้วก็เผลอๆนะครับ ปลาตัวนี้อาจจะเป็นปลาระดับ คาชิระมาวริได้ด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นปลาหัวครอกได้ด้วยนะครับ จากสภาพปลาแล้วก็ จากที่ผมประเมินดูนะครับ ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ทั้งกระดูกนะครับ เรียงสวยงามนะครับ ตั้งแต่ต้นคอเลยนะครับ ตัวนี้ ไล่มาจนถึงโคนหางนะครับ รวมไปถึงแดงนะครับ แดงก็วิ่งได้ดีมากนะครับ ปริมาณแดงกับขาวเนี่ย เอ่อ ตัวนี้เป็นปลาเป็นชูซุยนะครับ ที่ไม่มีลายที่หน้านะครับ แต่ก็ แดงเนี่ยบนตัวจะเยอะหน่อย เพราะฉะนั้น balance ของสีมันก็จะ ดูพอดีพอดีนะครับ แต่ถ้ามีลายที่หน้าด้วยเนี่ย บนตัวน่าจะต้องมีขาวเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นชูซุยที่ ค่อนข้างเต็มตานะครับ แล้วก็ลงตัว สวยงามมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าจะหาชูซุยแบบนี้ ในญี่ปุ่นนะครับ ผมว่าไม่ไม่ง่ายเลยนะครับ ผมเดินญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยเห็นนะครับชูซุยแบบนี้นะครับ จะมาเจอบนเว็บนะครับ ตอนประมูลนะครับ ก็เลย เก็บเลยนะครับ ก็ใครที่อยากจะลุ้น รางวัลใหญ่นะครับ งาน ที เอ็น พี All Thailand Young Koi Show นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โบตันไพรส์นะครับ หกสิบห้า บุนะครับ โบตันแชมเปี้ยนก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ที่ผมหวังที่สุดคือให้ลุ้นไปถึงฮาน่าแชมเปี้ยนนะครับ ก็จะดีมากนะครับ เพราะว่าผมเองก็ตามหาอีกสองสายเหมือนกันนะครับ คือสายซึบากินะครับกับซากุระนะครับ แต่ก็ไม่เจอนะครับ มาเจอตัวนี้แทนนะครับ ก็ใครที่หาปลาลุ้นแชมเปี้ยนนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะถึงฮาน่าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไซส์มันก็เหลืออีกประมาณเซนครึ่ง ไซส์แบกนิดๆนะครับ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยต้องบอกว่าเต็มกล่องมากๆนะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นปลานอนโกะอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าจับตามองนะครับในงาน อย่างค่อยโชว์ของเทนเพที่จะถึงนี้นะครับ ก็ใครที่มีประสบการณ์ก็จะ รู้นะครับว่าชูซุยแบบนี้ high class มากๆนะครับ world class เลยนะครับ เนียน แล้วก็ ดูดีทุกมุมมองเลยนะครับ เป็นชูซุยที่ perfect มากนะครับ ทั้ง ผิวทั้งหุ่นทั้งลายนะครับ เรียกว่ามาครบเลยนะครับ สามข้อนี้นะครับ ในชูซุยตัวนี้นะครับ ก็อยากจะ เชียร์นะครับ ลูกค้าที่หาชูซุยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะอยากประกวดหรือไม่ได้อยากไม่ได้อยากประกวดก็ตามนะครับ รวมถึง นักเลี้ยงนะครับที่ชอบประกวดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ผมอยากจะแนะนำ ปลาตัวนี้นะครับให้กับนักเล่นนะครับ ระดับบนๆนะครับ ที่เข้ามาดูเว็บไซต์ของผมนะครับ แล้วก็ ผมแนะนำปลาตัวนี้นะครับให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำมากๆนะครับ ใครที่หาปลาลุ้น นั่งเก้าอี้นะครับ แปดตัวนะครับ ก็ผมเชื่อว่ามี รางวัลใหญ่แน่นอนนะครับ แค่ว่าจะ ถึง ฮาน่าแชมเปี้ยนที่ผมหวังหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูคู่แข่ง วันงานนะครับ ก็ตัวนี้เป็นปลา All Japan นะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็ งานนี้ก็พร้อมลงมากนะครับ หกสิบห้า บุชูซุยนะครับ ก็สู้ได้เต็มที่เลยนะครับ Kawakami Shusui Yonsai หกสิบสามจุดห้า เซน female นะครับ ลง หกห้า บุ งานยังค่อยโชว์เทนเพคอมครับ